มอบรถใหม่ต้องเป็นป้ายแดงแท้เท่านั้นนะครับ ครับ สวัสดีครับ โจนิสสันเอสเคชัวนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของป้ายแดงกันนะครับ ก็ในการส่งมอบรถใหม่นะครับ ก็จะต้องเป็นป้ายแดงแท้นะครับ ที่ออกโดยกรมขนส่งทางบกเท่านั้นนะครับ สำหรับป้ายแดงแท้นะครับ มีจุดสังเกต ตรงจุดไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวโจจะไปแนะนำกันครับ เริ่มจากป้ายแดงแผ่นนี้ก่อนเลยนะครับ ก็ป้ายแดงแท้นะครับ ก็จะต้องมี สีเป็นสะท้อนแสงนะครับ มีความเงานะครับ แล้วก็ตัวหนังสือจะต้องเป็นตัวหนาและปั๊มนูนขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านมุมด้านซ้ายมือก็จะมีปั๊มเป็นขอสอนะครับ ส่วนด้านขวามือก็จะมีเลขกำกับนะครับ ทั้งสองป้ายก็จะเป็นแบบเดียวกันนะครับ แล้วก็มี ลายน้ำมาด้วยนะครับสำหรับป้ายแดงแท้นะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับ สมุดคู่มือประจำรถนะครับ ที่จะใช้ ในการเดินทางต่างพื้นที่นะครับ ก็จะมีการลงบันทึกนะครับ รถป้ายแดงนะครับ ก็จะมีข้อ กำหนดระยะเวลาในการเดินทางนะครับ ก็ ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นไปจนถึงพระอาทิตย์ตกนะครับ ก็ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 18 นาฬิกานะครับ แต่เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ก็มีการจราจรติดขัดค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ได้มีการอนุโลมให้ใช้ไปจนถึงเวลา 20 นาฬิกานะครับ และทางนี้ก็ยังสามารถ ขึ้นทางด่วนหรือว่าทางพิเศษได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับป้ายแดงนะครับ ก็จะมีข้อกำหนดเพิ่มเข้ามาอีก อย่างเช่น ป้ายแดงตัวนี้นะครับ ก็ ป้ายทะเบียนนนทบุรีนะครับ แต่เราอาจจะมีความประสงค์จะเดินทางไปทำธุระต่างจังหวัดนะครับ ในการเดินทางแต่ละครั้งนะครับ ก็จะ ใช้สมุด คู่มือประจำรถตัวนี้นะครับ กรอกรายละเอียดข้อมูลนะครับ ก็จะมีชื่อรถ นะครับ เลขเครื่องยนต์ เลขตัวถังรถนะครับ ความประสงค์ในการเดินทางไปทำอะไรนะครับ กรอกรายละเอียดลงให้ครบนะครับ แล้วก็วันที่ในการเดินทางนะครับ ชื่อผู้ขับขี่นะครับ ลงรายละเอียดให้ครบนะครับ สำหรับการกรอกรายละเอียดตัวนี้ก็เพื่อเผื่อมีเจ้าหน้าที่นะครับ เรียกขอดูนะครับ แล้วก็ ใช้สมุดเล่มนี้ที่เรากรอกนะครับ ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ดูนะครับตัวนี้ แล้วก็ ข้อกำหนดระยะเวลา ในการจดทะเบียนป้ายขาว แล้วก็ ระยะเวลาในการใช้ป้ายแดงนะครับสำหรับรถใหม่นะครับ ก็จะนับไป 30 วันนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ ลูกค้ารับรถไปนะครับ ต้องจดทะเบียนให้แล้วเสร็จภายใน 30 วัน นะครับ สำหรับ ลูกค้าที่ใช้รถอยู่นะครับ หรือว่า กำลังจะมารับรถใหม่นะครับ ก็ถ้าทำตามกติกาหรือว่า กฎหมายจราจรนะครับ ก็ สบายใจได้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ สำหรับคลิปนี้โจก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็ ฝากคอยกดติดตามให้ด้วยนะครับ